สวัสดีครับผม Golf music shop นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับสำหรับแอมป์ขยายรุ่นขายดีของเรานะครับ AV-3332 นะครับแบรนด์ซาวมิลานนะครับ ตัวนี้ก็สวยงามนะครับ ตามท้องเรื่องกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่หาแอมป์ขยายนะครับ ไว้ไปต่อกับตู้ลำโพงนะครับที่มีอยู่นะครับ และสามารถต่อได้กับตู้ลำโพงทุกขนาดนะครับ ผมแนะนำนะครับ AV-3332 นะครับนำไปต่อใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งลงเครื่องมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ มารีวิวให้ลูกค้าชมเลยนะครับ เพราะว่านะครับตัวนี้นะครับสินค้าค่อนข้างมีคุณภาพนะครับ และที่สำคัญมีรับประกันให้ลูกค้าถึง 1 ปีนะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมต่อใช้งานนะครับ ตัวบนนะครับ ไว้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ จะมีช่องสัญญาณเข้า AUX นะครับ ช่องสัญญาณออก Output นะครับ แล้วก็ช่องต่อเสาอากาศ FM นะครับ สินค้านะครับของเราก็ได้รับมอกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีรับประกันให้ลูกค้าถึง 1 ปีนะครับ มีปัญหาก็ติดต่อผมนะครับ ส่งเคลมกันเข้ามาได้นะครับ สภาพดีเปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอซ่อมนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะมีช่องไฟ 12 โวลต์นะครับ ต่อไฟแบตเตอรี่นะครับ ได้ทุกขนาดนะครับ แล้วก็ใช้ไฟบ้านนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นขายดีราคานะครับ อยู่ 890 บาทนะครับ จัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับ รูปทรงสวยๆนะครับ ด้านข้างมีช่องระบายลมแบบนี้นะครับ เราก็จะมีหูจับนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ ฟังก์ชันนะครับอย่างที่บอกไปเลยนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ มีทั้ง EQ นะครับ แล้วก็ EQ 5 band นะครับ แล้วก็ 2 ช่องเสียบไมค์นะครับ ฟังก์ชันบลูทูธนะครับ USB SD card นะครับ ปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดนะครับ จากบลูทูธเป็น USB เป็น FM นะครับ กดที่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม control เลื่อนเพลงต่างๆ หยุดเล่นเพลงนะครับ มีมาให้นะครับ volume เร่งเบาตัวใหญ่ๆนะครับ ปรับเบสได้นะครับ ปรับเสียงแหลมได้นะครับ ในส่วนของไมโครโฟนก็ยังมี volume นะครับสำหรับเร่งเบาไมโครโฟนมาให้นะครับ ปรับ echo ได้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาในราคา 890 บาทนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ผมรับประกันสินค้าให้ลูกค้า 1 ปีนะครับ ในราคา 890 บาทจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ของตรงปกนะครับ สามารถโทรติดต่อผมได้โดยตรงนะครับ ที่เบอร์ 0834429256 ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ หรือจะทักเพจนะครับ Electronic and IT กล้องวงจรปิดดูผ่านมือถือนะครับ เป็นเพจแท้นะครับของทางผมเองนะครับ ก็สามารถทักสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็นะครับมาทดสอบนะครับ แล้วก็รีวิวให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับ แล้วก็รับฟังคุณภาพเสียงนะครับ ประมาณเท่านี้นะครับ ตัวที่ทดสอบเป็นตู้ลำโพงคู่นี้นะครับ 15 นิ้วนะครับ หรือลูกค้ามีขนาดอื่นๆ ก็สามารถนำมาต่อใช้งานได้นะครับจำนวน 1 คู่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกล่องแพ็กเกจนะครับของแอมป์ขยาย AV-3332 นะครับ สีเขียวเหนียวซับนะครับ ท่านใดได้ไปรวยแน่นอนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อันนี้เบสนะครับเบส นี่เราปรับเพิ่มปรับลดได้ อันนี้ลดเบสหมดนะฮะ อันนี้เสียงแหลมนะครับ อันนี้ volume เร่งเบา อันนี้ volume เร่งเบา อันนี้ลดเบสนะ